ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะเห็นเราหน้าเต็มแบบนี้แล้วก็ใส่ชุดมอแบบนี้ แล้วก็นั่งอยู่ในห้องด้วย ก็คือวันนี้เราก็จะมาสอนแต่งหน้าเป็น everyday look ของเรานะคนก็ลุคประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ก็คือเป็นลุคที่แบบเราแต่งไปมอเนาะ เราแต่งไปมอด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น everyday look ของเราประมาณนี้ ก็แบบ feel ใสๆหรอ ก็นิดนึง <laughs> คือเรามาทำคลิปนี้เพราะว่าตอนเนี้ยเราเปิดเทอมแล้วใช่ไหม จริงๆเราเปิดเทอมมาได้สองสามวันแล้วนะ ก็คือแบบว่าเปิดเทอมแล้ว ก็ขึ้นปี3 ขึ้นปี3แล้ว ปี3แบบงงๆ ปี3แบบ ปี2หายไปไหน <laughs> ก็คือเพิ่งได้เรียนเต็มมอ เอ้ย เพิ่งได้เรียน onsite แบบเต็มๆ ก็คือเพิ่งปี3เปล่า ปี1ก็คือเคยได้ไปเรียนอยู่เหมือนกัน แต่คือก็นั่นแหละ ปี2ก็หายไปแล้ว เราก็เลยต้องแบบว่าจัดเต็มแต่งหน้าแต่งตัวไปมอนิดนึง อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่เสื้อนักศึกษาเพราะว่าเสื้อนักศึกษาเหลืองหมดแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่า ทุกคนโอเค ตอนนี้เราก็จะแบบห้องจัดรกๆนิดนึง เราก็มาเริ่มกันที่ลงสกินแคร์ก่อนเลย เราก็ลงเป็นเซรั่มเนาะ ปรับผิวทั่วไป อันนี้คือหน้าสดเวอร์ ไม่ได้ลงอะไรเลยเนี่ย อันนี้เราก็ลงสกินแคร์แล้วก็คือลงแค่ตัวเดียว จริงๆอ่ะเราต้องลงกันแดดก่อนใช่ไหม เราต้องลงกันแดดนะทุกคน สำคัญมากกันแดด เพราะว่าตอนนี้แดดที่เชียงใหม่ก็คือแบบร้อนแบบร้อนไม่ไหวอ่ะ ร้อนมากๆอ่ะ แต่คือแบบว่าเราลืมหยิบกันแดดมา ก็ไม่เป็นไร โอเคกันก็เดี๋ยวลงรองพื้นต่อเลยแล้วกัน ลงรองพื้นของเรา เราใช้เป็นรองพื้น Espoir เนาะ เราไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้น่าจะยังมีขายอยู่นะ ปกติเป็นรุ่นโกลว์สีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว พอซื้อมาแบบนานสักพักแล้วอะแบบเนี่ยรองพื้นเหลืออยู่แค่นี้แล้วอะบีบแค่แบบนิดเดียวพอ ปั๊มเดียว เราบีบลงบนมือก่อนนะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยเราจะเทใส่บนมือใช่ไหม เทใส่ แล้วก็บีบใส่บนมือ แล้วก็เกลี่ยให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ที่มันเปื้อนนิ้วเรา แล้วก็ใส่ฟองน้ำ แล้วเราก็แต้มกดๆตรงฟองน้ำอย่างงี้ อันเนี้ยคือเราจำไม่ได้เว้ยว่าเราไปเจอมาจากที่ไหน ใน YouTube หรือเปล่า ถ้าใส่เสื้อนักศึกษาเราค่อนข้างไม่แนะนำให้แบบว่าให้ทารองพื้นตรงคอด้วยนะ เพราะว่ามันจะเปื้อนตรงเสื้อแบบเยอะมาก คือหากระจกไม่เจออีกแล้ว เราก็เลยไปขโมยกระจกเพื่อนมา อันนี้เราก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะ เอามา contour ตรงจมูกก่อน เมื่อกี้กันคิ้วแล้วใบมีดเผลอมาโดนตรงสะกิดมาโดนตรงนี้เลือดเลย คิ้วเราจะเขียนแล้วแต่อารมณ์ก็คือเขียนไปตามทรงคิ้วส่วนใหญ่บางวันก็เขียนคิ้วตรงคือคิ้วเรามันจะไม่ได้ตรงมากเห็นปะ เราก็จะเติมหางออกมานิดนึง
เราจะเริ่มเขียนจากท้องคิ้วแล้วก็เนี่ย ค่อยๆไล่ไปตรงกลางคิ้วถึง ปลาย
ไม่เขียนตรงหัวคิ้วเลยเราจะเริ่มเขียนจากกลางแล้วก็ค่อยแบบว่าปัดปัดมาข้างหน้าดีกว่า แต่จะเห็นว่าสีผมเราอะตอนนี้มันเป็นสีค่อนข้างอ่อนอยู่แล้วที่เขียนคิ้วมันสีเข้มไปนิดนึงจริงๆควรเลือก ที่เขียนคิ้วให้เข้ากับสีผมเนาะเราก็เลยจะใช้มาสคาร่าคิ้วเป็นสีน้ำตาล โอเคเห็นไหมมันจะเห็นความแตกต่าง คือแบบว่าที่เปิดมาก็คือแต่งหน้าแบบคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมก็คือแต่งหน้าแบบนานมากไม่ใช่นานเราก็แต่งหน้าปกติแต่คือแบบม้วนผมแต่งตัวทำนู่นทำเนี้ยนานมากแต่คือแบบไปเรียนจริงก็คือแบบ ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
<laughs> ตลกมากทุกคน
วิชาที่ตัวนอกคณะแล้วคือเขาให้เลือกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็แบบว่าเพื่อนเราส่วนใหญ่ก็เรียนไปหมดแล้วแล้วก็เหลืออีกคนนึงแต่คืออีกคนนึงมาลงเรียนตัวเดียวกับเราไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าตารางนางชนซึ่งของเราถ้าเราจะไปลงตัวเดียวกับนางก็คือชนเหมือนกันก็เลยต้องเลือกวิชานี้ไปเรียนคนเดียวแล้วคือเมื่อวันแบบว่าตอนที่ไปถึงห้องก็คือเราไม่เคยไปคณะนั้นมาก่อนเลยวิชานี้มันคือวิชา20111อะไรสักอย่างเนี้ยน่าจะใช่ก็คือ World of Science แล้วมันไปเรียนที่ตึกคณะ40 ปีอ่ะมันคือตึก SCB 2มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วคือหานานมากกว่าจะเจอคือเราไม่เคยไปแบบไปคณะนั้นเลยแต่คือมันคือคณะที่มันคือตึกวิทยาศาสตร์ที่มีป้ายคณะวิทยาศาสตร์อยู่ข้างหน้าก็คือเราเพิ่งทำคลิปไอ้ สวนปาล์มเองที่แบบว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในมช.ก็คือมันคือตึกคณะนั้นที่อยู่ใกล้กันนะที่เราพูดถึงในคลิปนั้นเลย
แล้วคือแม่งมีงานกลุ่มเว้ยมีงานกลุ่มแบบ10 กว่าคน10 กว่าคนแล้วคือเราจะไปหาเพื่อนจากไหนก็คือไปเรียนคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าสมมติใครเรียนวิชานี้แล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ทักมาเอาเราไปอยู่กลุ่มด้วยได้นะโอเคเซตหน้าอันนี้เราไปเจอเทคนิคใน Twitter มาทุกคน ใช้แป้งฝุ่นประมาณนึง แล้วก็ แปรงของเราแปรงใหญ่ๆฟูๆแปรงปัดแป้งก็คือแตะ blush on แตะ blush on ขึ้นมาอันนี้เราใช้เป็น 4U2 รุ่นที่น่าจะหาไม่ได้แล้วเป็นสีชมพูแบบจีๆอย่างนี้แล้วก็มี shimmer นิดนึง คือมันสวยมากทุกคนมันเป็นสีที่เราชอบมาก แล้วก็ แตะๆไปเนาะแล้วก็เอามา ผสมกับแป้งฝุ่นที่อยู่บนมือเรา แล้วก็ปัดลงบนหน้าเลยทุกคนแบบปัดแบบเหมือนเซตแป้งปกติอะแต่นี้เราจะเน้นบริเวณที่ ตรงอันนี้ก่อนเนาะ ตรงแก้มก่อนเพราะว่าสีอันนี้มันยังอยู่ มันจะได้เป็น feel แบบละมุนมากอะ มันไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดจนเกินไป
แล้วก็ที่เหลือ แป้งที่เหลือจะแบบครึ่งนึงเมื่อกี้แล้วก็เซตหน้าให้ทั่วปกติ
งานตาเราจะใช้เป็น palette อันนี้ก็คือเป็น palette อะไรก็ได้ทุกคนที่เป็นสีน้ำตาล อ่อนที่สุดกับแตะสลับกันมานี้สองสีนี้แค่นั้นเอง
ทาบนตาไปเลยปกติทาเป็นพื้นอะ
อย่าลืมแตะข้างล่างด้วยสีเดียวกันทำแบบเดียวกันเลย จริงๆเราแค่นี้ก็ได้แล้วโอเคแล้วสีเดียวแต่คือ เรารู้สึกอยากเพิ่มตาให้มันมีมิติขึ้นนิดนึงเราก็จะแตะที่สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มในสุด อันนี้ชิดโคนขนตามากที่สุดอะให้มันมีแบบ layer อันนี้จริงๆมันไม่ได้แต่งหน้าไปมออย่างเดียวนะอันนี้คือสามารถแบบใช้ได้ในชีวิตประจำวัน everyday look ได้เลย
แล้วก็เราจะใช้เป็น glitter ที่เป็น shimmer สีแบบวิงวิงหน่อยมาทาตรงกลางตาถึงตั้งแต่หัวแบบลงที่กลางตาแค่นี้แค่นี้แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆไปที่หัวตานิดนึง
เราใช้มาสคาร่าเป็นของ Lily Bailey นะทุกคน แต่ตัวเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เหมาะกับ everyday look นะ เพราะว่ามันล้างออกค่อนข้างยาก แต่คือแบบว่า เราใช้ตัวไหนแล้วมันก็เยิ้มไง เราก็เลยต้องแบบต้องพึ่งพาตัวนี้แหละ แล้วเราปัดไปขนตาก็คือแบบจึ้งมากจริง ยังขนตายังไม่จบเท่านี้ เทคนิคของเราที่แบบว่าเราไปเจอมาจากพศเกาหลี เอาไม้ลนไฟ ไม้อะไรก็ได้ ไม้ลนไฟเราก็เลยไปขโมยเป็นตะเกียบมา เสร็จเราก็อย่าแบบว่าอย่าพึ่งแบบเอาไปติดดัดขนตานะ เพราะว่ามันร้อน แล้วก็แบบนึงให้มันอุ่นๆแล้วเราก็ ดันตรงขนตาระวังโดนตรงหนังตาเปลือกตานะ เพราะว่ามันจะร้อน เราจะกรีดอายไลเนอร์ไปด้วย ในบล็อกเบาๆกรีดอายด้วยแบบเบาๆ จริงๆเราอะจะใช้อายไลเนอร์ของอันนี้เว้ย9 บาทใน Shopee อะซึ่งมันเขียนดีมากทุกคน แล้วคือแบบมันดีมากจริงๆ แต่คือกรีดเป็นแบบ ไม่ยาวเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เนาะก็เขียนตามรูปตาไปเลย อ่ะซีรีส์ปกติ แต่ก่อนเราก็ใช้อยู่แต่คือมันหมดเร็ว มันตอนแรกบอกไม่ยาว ตอนนี้ก็คืออีนี้ก็คือขมับแล้ว เลยขมับแล้ว ถึงหูแล้วอะ คือเราไม่สามารถสอนการกรีดอายไลเนอร์ได้จริงๆ เพราะว่า มันแล้วแต่คน <laughs> คือเราก็ไม่ได้ฝึกนะ คือแบบว่าเหมือนแบบมันต้องหาปากกาที่มันเข้ามืออะทุกคน หาปากกาที่มันเข้ามือตัวเอง แล้วก็แบบ ถึงจะกรีดได้ถนัดจริงๆ จากประสบการณ์แล้วคิดว่าไม่เท่ากันแน่นอน ตอนนี้เราก็หน้าเราก็เสร็จสรรพ ก็เหลืองานลิป งานลิปเราจะใช้เป็น2แท่ง อันนี้เป็นของ 4U2 เป็น lip oil สี06มั้ง แล้วก็ทาให้ปากมันฉ่ำๆก่อน แล้วก็นี่เป็นของ TC ซึ่งสภาพมันยับเยินมาก เราใช้มันจนมันจะหมดแล้ว จริงๆก็คือหาแค่เป็นแบบ สีแดงๆ ทาแค่แบบว่าให้มันแบบ พอเล่นแสงมีเงาแค่นี้เนาะ แล้วก็ใช้อันนี้คือแบบมันเหลือแค่เนี้ยทุกคน คือเราใช้แบบมันเป็นลิปที่ชอบที่สุดในชีวิตแล้ว อันนี้แตะๆไปตรงกลาง อันนี้ก็ได้ลิปประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอเพิ่มไฮไลท์ที่หน้านิดนึง ไฮไลท์ก็คือแตะแค่นิดเดียววนๆ อันนี้เราใช้ไปของ Wet n Wild นะ อันนี้ก็คือลองมาถ่ายตรงระเบียงให้ดูเนาะ เป็น finish look แบบนี้ รอตอนออกแดด แดดก็จะประมาณนี้ อ่ะ แดดร้อนเวอร์ อันนี้ก็เป็น finish look ก็ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ก็เป็น feel แบบ ใสใสใสเหรอ เออก็คือเต็มหน้าขนาดนี้ก็ใส่ก็คือเอาจริงจริงๆลุคเนี้ยจริง ๆ คือเราแต่งทุกวันใช่ไหมเราใช้เวลาแต่งประมาณแค่แบบ 15 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรก็เสร็จแล้ว คือมันจะนานตรงที่เราดัดขนตาอย่างที่ทุกคนเห็นที่เราบอก trick ไปโอเคตรงนั้น ทุกคนก็มี makeup ที่แบบว่าชื่นชอบแล้วก็เป็นแนวสไตล์การแต่งหน้าของแต่ละคนอยู่แล้ว เออ ก็ลองศึกษานะตรงนั้นหรือแบบว่าถ้าใครแต่งเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็คือมั่นใจตัวเองแล้วก็คิดว่าการแต่งแบบนั้นแหละเหมาะกับหน้าเราเหมาะกับเราที่สุดอะไรเงี้ยก็มั่นใจไปเลย อันนี้เราก็มาแบบเป็นแนะนำ trick เล็กๆ แล้วก็มาแนะนำสไตล์การแต่งหน้าของเราเผื่อใครแบบว่าแต่งหน้าไม่เป็นหรือว่าอยากลองแต่งหน้าแล้วก็แบบว่า เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็ถ้าสมมติใครให้ทำคลิปแบบไหน หรือว่าอยากให้ ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ข้างล่างได้เลย คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆได้เลยนะ เออ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย